ไปครับ ขยับน้ำอยู่นะฮะ ขยับน้ำอยู่นั่นไงครับ นั่นไงครับ เหยื่อของเขามันดีจริงๆตัวเบ็ดคม คมมากครับตัวที่สามมาแล้วโดดครับแดด เช้าครับลม โชยโชย ปลาช่อนน้ำเช้าครับสวัสดีนักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกันแล้วกับ ฟิชชิ่งเชฟนะครับ วันนี้ ออกแต่เช้าเลย นะ ไม่ไหวออกสายแดดร้อนครับ ร้อนมาก นานๆนักตกปลาก็ รักษาสุขภาพด้วยนะฮะ อากาศร้อน อันตรายนะฮะไปยืนตากแดดตกปลาเนี่ยโอ้โห ผมเคยมีประสบการณ์แล้วนะ กับ น้านักตกปลาท่านหนึ่งน้าบอล ถือก็เป็นลมเลยนะครับ ไม่ไหว โอเคนะครับวันนี้จะมีผลงานหรือเปล่า ก็ ยังไม่รู้นะฮะ ออกตกไปเรื่อยนะครับวันนี้ <coughs> ก็จะมีผลงานมาฝากให้นาๆได้ชมผลงานกัน นะฮะ วันนี้ก็มากับอุปกรณ์นะครับ ลอกไดว่า นะฮะ คันเวท เวทเท่าไหร่เนี่ย ลืมตลอดเลย มาตรฐานนะ87สาย PE 1.5 ของ Viper นะฮะ และพระเอกของเรานะครับ นี่ออก กบยางแจ็คโซนะครับสีส้ม สายหน้านี่ก็30 ปอนด์นะครับ หมายคลองอย่างนี้นะ ผลงานมีหรือเปล่า คอยดูนะครับคอยติดตาม เดี๋ยวท้ายคลิปมาเจอกันอีกรอบครับไปครับ โอ้โหนิดเดียว เก็บของหมด เลย เต็มคอเลย นะฮะ ใช้ปลาช่อนป๊อก ไปปล่อยแถวบ้านนะ คลองแถวบ้านขาดแคลนปลา ไซโล นะครับ นั่นไง ไปแล้ว มาแล้วครับ กระสง เดี๋ยวสิ นี่ฮะกระสงไซส์ครึ่งโลได้ ครับ เดี๋ยวเราปล่อยนะ ตาม
ช่างอยู่บางสวน
เอาตรงนี้ก่อน ยังมีอีก ครับ ได้เยอะนะครับ 2-3 ขีด 4 ขีดอะไรประมาณนี้นะฮะ จะโดดไปไหน <coughs> สวยอยู่ครับ <laughs> 4-5 ขีด ใช่อยู่ <coughs> แจ็คโซนะครับ มิดเงี้ยง อ้วนอยู่นะ ลักทะเลหน่อยนะ หญ้าเยอะ นะครับ ยอดครับ หาแต้มต่อไปครับ ขยับน้ำอยู่นะฮะ ขยับน้ำอยู่นั่นไงครับ นั่นไงครับ ตัวเล็กครับ โอ้โห ตัวน้อยนะฮะ ตัวนี้เราปล่อยนะครับ ใช่ เป็นตัวใหญ่นี้รู้เรื่องเลยครับ แจ็คโซติดแล้วติดเลย นะครับ เหยื่อแจ็คโซเขาดีจริงๆนะฮะไม่ได้อวยนะฮะ เหยื่อของเขามันดีจริงๆ ตัวเบ็ดคม คมมากครับตัวที่สามมาแล้วโดดครับโดด ใส่สวยเลยนะฮะ มาอีกแล้วครับยังไงครับ เต็มคอนะครับแจ็คโซสีดำ เช้านี้นะฮะ แต้มที่สามปล่อยไปหนึ่ง งานมีให้อย่างต่อเนื่องนะครับ แต่นี้ก็ประมาณสัก 5-6 ขีดได้นะฮะ ไปไม่ถึงโล โอเคครับ
จบไปอีกคลิปนะครับสำหรับตกปลาหมายทางวันนี้นะครับ อากาศร้อนมากครับ วันนี้ตกได้แค่ครึ่งวันนะฮะ ก็เย็นกลับบ้านกันนะครับยังไงก็ชอบกดไลค์ ก็ใช่กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจกันทำคลิปครั้งต่อไปครับสำหรับฟิชชิ่งเชฟวันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ก็สวัสดีครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ